สนุกสุดแสน
สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮ้
เฮ สวัสดีค่ะโบค่ะ
สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
และนี่ก็คือคลิปความรักคนมีคู่คนโสดการงานการเงินสุขภาพชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ เป็นช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไป แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันสองคนเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้แยกแตกกันไปไหนนะคะเพียงแต่ว่าเราทำคลิปที่เอ่อถ่ายให้เห็นหน้าไพ่แทนนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องการจะพัฒนาคลิปแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกดวงอ่ะเอ้ยอยากจะดูไพ่ไปพร้อมๆกับเราหรือเปล่านะคะก็เลย
อืม หรือว่าอยากจะเห็นหน้าสวยๆของแม่หมอ
อืม ซึ่งสวยบ้างไม่สวยบ้างแล้วแต่วันนะคะ
แต่ว่าก็ต้องต้องเลือกเอานะคะ ระหว่างเห็นไพ่กับเห็นหน้า เพราะว่าถ้าจะเห็นไพ่ไปด้วยเห็นหน้าไปด้วยนี่ก็
ยากลำบากมากเลยค่ะ
ยากลำบากเหลือเกินนะคะ
อ่ะ นั้นก็ชอบแบบไหนรบกวนลูกลูกลูกดวงนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะหรือชาวสองเนี่ย
อืม
คอมเมนต์ข้างล่างบอกเรานิดนึงนะคะ ว่าชอบแบบไหนเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ
อืม ได้ค่ะ
เอาละนั้นเราไปเริ่มของคนมีคู่กันเลยค่ะ
ค่ะ เปิดไพ่แล้วนะคะ ดวงทั่วไปคนมีคู่ค่ะ ในตอนนี้เนาะ The World มากับ Tower ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้น่าจะมีเหตุการณ์ช็อก cinema เกิดขึ้น แล้วมันก็มีผลกับจิตใจคุณมากพอสมควรนะคะ อาจจะไปรู้ความจริง คือคนที่คุณคุยอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ที่ดูแลกันมายาวนาน แล้วก็มองไปเห็นอนาคตร่วมกันเนี่ย เอ่อ ดูแล้วจะมีความลับนะคะ แล้วความลับนั้นเผอิญมันเป็นความลับที่ตัวคุณเองก็ดันไปรู้มาเหมือนกัน ก็คือมีข่าวแว่วมานะคะ จากทางใดทางนึงก็เหอะแปดไม้เท้า มันเลยทำให้ตรงเนี้ย อ๋อ มันเป็นซอส เป็นข้อมูลที่คุณรู้ความจริงหมดละนะคะ มันทำให้ตัวคนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกเป็นทุกข์มากๆเลย ห้าถ้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบทุกข์ซะจนโวยวายหรือว่าไปหาเรื่องทะเลาะอะไร ก็พยายามปรับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองให้อยู่ในจุดที่โอเค ถ้าจะไปคุยก็ไปคุยกันด้วยเหตุผลก็แล้วกันเนาะ แต่ถามว่ารู้มาแล้วก็ช็อกไหม ก็ช็อกพอสมควรนะคะ เออ ตรงเนี้ยคิดว่ามันเป็นเรื่องราวของ Empress แปดดาบกับสามเหรียญ แน่นอนว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันยังไปต่อกันไม่ได้อะมันยังติดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเป็น connection เดิมๆ เขาอาจจะมีคนเดิมๆของเขา หรือว่าแม่ของลูก พ่อของลูกที่ยังไม่สามารถที่จะตัดจบกันได้นะคะ มันยังคงเป็นพันธนาการ เป็นสิ่งที่ตัวเขาเอง หรือว่าตัวคุณเองยังต้องดูแลรับผิดชอบอยู่เนาะ แต่ไออีกความสัมพันธ์อีก connection นึงเนี่ยสิสิ่งที่กอดหวงกันมากเลยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ตัดขาดกันยากมาก สองถ้วย Devil เนี่ยต้องเรียกว่าทั้งรัก ทั้งหลง ทั้งหึงหวง ทั้งอยากครอบครอง รูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย ถือว่าดึงดูดกันได้อย่างดีมากๆนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับไพ่เจ็ดดาบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้จริงๆอะค่ะ อืม แปดดาบมาพร้อมกับแปดถ้วยแล้วก็ควีนเหรียญ คือพอได้รู้ความจริงแล้วเนี่ยมันทำให้ มีคนหงุดหงิดหัวเสียกับเรื่องนี้พอสมควร ก็คือว่าพออาจจะได้มาคุยมาถกเถียงอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงต่อ มันหาข้อสรุปไม่ได้ มันยังหาสิ่งที่จะมาจัดการหาทางออกกับเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ ทางเดียวที่ทำได้ก็คือได้มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจที่จะโอเค งั้นเลือกที่จะออกมา จากความสัมพันธ์นี้ ถามว่ามันตัดกันในเรื่องของใจได้หรือยังก็คงยังหรอก มันมีความรักผูกพันกันมากๆเลยนะคะ แต่มันมันเป็นสิ่งที่มันแบบ must have มันจำเป็นต้องเดินออกมาจากตรงนั้น เพราะว่าไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้ในฐานะเนี้ย เออ ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะมี เรื่องราวที่ไม่ได้บอกกันน่ะ พอมันมารู้ที่หลังอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการผิดหวังนิดนึงอ่ะ เออ แล้วพอถามว่าจะเอายังไงต่อ ก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้อีกนะคะ แต่มันก็ยังคงมีการแบบพยายามประคับประคองกันให้อยู่ในชีวิตแหละ แต่มันก็มีคนหนึ่งที่มันทุกข์มากซะจนแบบ โอ้โห แต่ละช่วงเวลาแต่ละวันแต่ละอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะ อยู่อย่างสงบสุขได้เลย ต้องขึ้นอยู่กับความพยายามที่จะทำให้ตัวเองนิ่งที่สุด ก็เลยโอเคโอเคโอเค เอาเป็นว่าออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก่อนแล้วกันนะ ส่วนยูจะทำยังไง มันก็เป็นเรื่องของยูละ ถ้าเกิดยังไม่เรียบร้อยกับตัวเองมา มันก็คงจะอยู่กันแบบนี้ไม่ได้เนี่ยนะคะ ในส่วนของเรื่องราวทั่วไปค่ะ เอาล่ะ เราไปดูกันในส่วนของความคิดความรู้สึกคุณและเขานะคะ สามารถสลับกันได้เนาะ ยังเป็นเรื่องราวทั่วไป เขานะคะ เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ สามถ้วย เจ็ดดาบอีก โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน นะคะ กับความสัมพันธ์สามคนและต้องปิดบังซ่อนเร้น โอเค โบมองว่าเขาน่าจะมีการตัดสินใจเดินออกมาเนาะ เพราะว่า ฟากคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ มีอยู่แล้ว เดี๋ยวนะคะ ขอขยายหน่อย หนึ่งดาบคือ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งดาบ ทำไมเขาถึงตัดสินใจเดินออกมา เพราะไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ คือมันเดินออกมา มันไม่ใช่ตัดจบหรอก มันคือเหมือนการหันหลังให้สถานการณ์หนี แล้วก็กลับมาคิดว่าจะทำยังไงดี มันมีทั้งสิบถ้วยสิบเหรียญออกมา เอาเป็นว่า อืม สิ่งที่ตัวเขาเอง ยังคงต้องทำหน้าที่ต่อไป มันก็ยังคงต้องเป็นแบบนั้น มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในส่วนของตัวคุณก็ดูเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา เออ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวเขาก็อยากที่จะพูดอธิบายให้กับคุณฟังเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูแล้ว อืม เขาคงจะดีลกับคุณยากอะ อืม เหมือนแบบตอนนี้ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไพ่แปดดาบกับเดอะสตาร์ทำได้แค่ว่าเออ เยียวยาตัวเองไปแล้วก็ อืมมันติดจริงๆอะค่ะเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วก็ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณหรือว่ามันเป็นความลับเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือโอเคมันอาจจะเป็นวิธีที่เห็นแก่ตัวนะแต่มันก็เป็นวิธีเดียวที่มันจะทำให้เขาเนี่ยมีคุณอยู่ในชีวิตได้อยู่นะคะ ตอนนี้น่าจะได้มีการห่างกันไปละแต่ถามว่าตัวเขาปล่อยคุณไปหรือยังก็คงยังหรอกยังอยากให้โมเมนต์เก่าๆอะไรเดิมๆยังกลับมาอยู่ในชีวิตเหมือนเดิมแหละสามถ้วยอืม มันยังคงมีการเฝ้าระวังการส่องคือโบไม่รู้นะว่าตัวคุณบล็อกเขาไปแล้วหรือยังในตอนนี้นะคะ ยังคงพยายามอยู่นะคะขอหนึ่งใบให้แปดถ้วยค่ะ อืมโอเค ตัวเขายังอยากที่จะประคับประคองคุณไว้อยู่ในชีวิตเพราะว่าคุณเองก็มีผลกับใจเขามีผลกับความรู้สึกเขาพอสมควร อยู่กับคุณแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขาคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่โอเคถ้าตัวเขามีคุณแล้วมันคือ ความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะแต่สิ่งที่เขาเองเนี่ยมัน มันมันละทิ้งไม่ได้อะสิ่งที่เขามีอยู่แล้วมันก็คือครอบครัวสิ่งที่เขาต้องตัดสินใจอะ มันยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้คือในตอนนี้ต้องบอกว่า มันยังต้องมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตเขา และ เขาก็ยังนึกไม่ออกจริงๆว่าเขาจะทำยังไงกับคนเดิมหรือความสัมพันธ์เดิมที่เขามีอยู่ นะคะขอดูหน่อยละกันอะเขาแล้วเขาจะทำยังไงดูแฮงแมนแล้วดูเหมือนแบบทำยากอะแปดดาบมันคือมองไม่เห็นหนทางเลยอะที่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 จะทำอะไรได้ในตอนนี้ เออ ทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะ ทำอะไรไม่ได้จริงๆยังคงลากกันไปเป็นความสัมพันธ์สองสามคนแบบนี้ เนาะมันเกมเขาสำหรับเขามันก็ยากเหมือนกันนะคะสำหรับ condition นี้คือ ไม่สามารถที่จะ ดีลกับคุณได้เต็มที่ทั้งๆที่ก็รักคุณมากแต่ในฟากของตัวเองก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการอะไรในตอนนี้ภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะหรือสิ่งที่มีในตอนนี้ก็ยังมองหาไม่เจอว่าจะทำยังไงไพ่เจ็ดเหรียญมันเป็นไพ่ของการพิจารณายังสู้อยู่ค่ะ Judgment ยังพยายามอยู่ เขาอาจจะพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ ถึงคุณบล็อกเขาไปแล้วหรือว่าไม่เอาเขาแล้วเขาก็ยังคงจะพยายามอยู่นะคะโอเคนี่คือไพ่ของเขาค่ะความคิดแล้วก็สิ่งที่เขาจะทำ สลับกันได้นะ โอเค ดูตัวคุณบ้างตัวคุณเนี่ยไพ่แรกเป็น Tower ช็อกมากช็อกจริงๆนะคะ แล้วก็ช็อกแล้วก็รู้สึกชาชาชินมากๆเลย แบบตายแล้ว ทำไมฉันต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่าตัวคุณเองน่ะ รักเขาไหมโบมองว่าก็ไม่แพ้เขาเหมือนกันนะ แบบเออมันมีความรู้สึก intense อะไรบางอย่างอะมันเติมเต็มกันได้เวลาอยู่ด้วยกันนี่มันเหมือนแบบคนคนเดียวกันเลยอะแต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นน่ะ คุณเองรู้สึกว่าเดี๋ยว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 ก่อนพักก่อนถอยก่อนเอาเป็นว่าตอนเนี้ย ไอ้ความจริงที่คุณรู้มาเนี่ย เหมือนคุณก็แบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกันนะก็ยังไม่ได้แบบ ปักใจเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคุณเหมือนรอให้เขาอธิบายอะว่าโอเค เรื่องราวตรงนี้มันเป็นยังไงเหมือนคุณพยายามใจเย็นที่สุดและอยู่ในพื้นที่ที่สุดแล้วก็รอให้เขาเป็นคนเป็นคนอธิบายคุณเองอะอืมแต่ตัวเขาเองเนี่ยส่วนหนึ่งอะที่คุณนิ่งอะมันทำให้ตัวเขาเอง ยังไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงอืมหลายๆท่านอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างกระทันหันนะคะ หรือข่าวที่คุณได้ยินมามันกระทันหันซะจนแบบ โอ้ตายแล้วมันช็อกแล้วมันก็เครียดขอดูเก้าดาบ อืม คุณพยายามรวบรวมความเข้มแข็งคุณเพื่อที่จะจบเรื่องนี้ซะแล้วใช้ชีวิตในตัวคุณไปนะ แต่ถามว่ายังรอการอธิบายยังรอให้ตัวเขาได้มาทำอะไรบางอย่างหรือจัดการอะไรบางอย่างไหมต้องบอกเลยว่าคุณรอ นะคะ คุณรอเขาเพราะว่ายังรักแหละ ยังรักยังคงผูกติดยังคงต้องการอยู่ แต่ถ้าเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ อืมแล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเพราะว่าก็ดูเหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้วในส่วนของ action เขาอะนะคุณรักตัวเองอะ คุณออกมาใช้ชีวิตเลยทันทีแล้วก็ อะไรที่มันไม่คู่ควรกับคุณคุณก็ไม่อยากที่จะเอาไว้ในชีวิตอืม โอเคแล้วถ้าเขากลับมาคุณจะทำยังไงเขากลับมาแน่ๆล่ะ ถ้าเขากลับมาคุณมีแนวโน้มว่าจะทำยังไงคะ คุณดูนิ่งดีเนาะ อืมคุณคุมสถานการณ์ได้อยู่อะ แบบคุณทำให้เขารู้สึกเกรงอกเกรงใจคุณได้อะเออ แต่มันมีความผูกพันความรักอะไรตรงนั้นแหละคุณคุณอยากให้เขากลับมาอธิบายกลับมาพูดกลับมาเคลียร์ว่าจะเอายังไง คุณก็จะยอมเคลียร์ด้วย แล้วก็คุณน่าจะยื่นข้อเสนอนะคะว่าถ้าเกิดจะมีคุณไว้เนี่ยก็ขอให้จัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง กับคุณซะนะคะ แล้วเขาจะทำไหม เออเขาจะทำไหม เนี่ยมันไม่ได้รับค่ะมันเหมือนภาระหน้าที่เขายังต้องไปจัดการอะไรในเรื่องต่างๆเขาไม่สามารถให้คุณได้หรอก แต่ปล่อยคุณไปไหมก็ไม่ปล่อยหรอกอืมแต่ การที่เขาให้คุณเนี่ยมันน้อยนิดมากถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณควรได้รับหรือสิ่งที่คุณต้องการมันเลยยังไม่แมทช์กันในตอนนี้ถึงต่อให้มีการเจรจาอะไรกันไปมันก็ดูว่ายังไม่เป็นผลอะไรมากมายในตอนนี้นะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์เอาคำกัน สถานการณ์เอาคำเป็นยังไงบ้างคะขอดูหน่อย เอาคำค่ะ Hangman ทำอะไรไม่ได้จริงๆ สิบดาบ Emperor โอ้ตายแล้ว คือเกมนี้นะ สู้ไปก็เจ็บปวด เขาเองก็เจ็บปวด คุณเองก็เจ็บปวด เอาเป็นว่าพักผ่อนแล้วกัน อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลา อะไรที่มันยังไม่ถึง สิ่งที่ควรที่จะทำให้มันเกิดผลสำเร็จได้ในตอนนี้ ก็ควรพักไว้ก่อนนะคะ อย่าอย่าเพิ่งไปลงมือทำอะไรเลย ทำอะไรไปก็เหนื่อยเปล่า เอาเป็นว่าให้ทุกเรื่องทุกอย่างมันได้คลี่คลาย ได้ถูกจัดสรร ได้เป็นไปตามกระบวนการของมันแล้วกันนะคะ หันไปโฟกัสในหน้าที่การงานในชีวิตของตัวเองไปก่อนนะคะ แขวนความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อน แล้วก็เยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองไปก่อนละกัน เอาคำเนี่ยมันต้องบอกเลยว่ามันจะมีการสู้กันแบบโชคเลือดมาก ถามว่าได้อะไรไหม ก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าคนนึงก็ยังคงจัดการกับชีวิตครอบครัวความวุ่นวายในชีวิตไม่ได้นะคะ มันเลยทำให้เรื่องนี้มันยากยุ่งเข้าไปใหญ่มาทั้งห้าดาบห้าไม้เท้าเลยเนาะ อืม ความต้องการก็ยังมี สิ่งที่ มีไว้ก็ยังต้องคงอยู่ อืม มันยังคงเป็นเรื่องที่ดิวยากต่อไปนะคะ โอเค ขอดูคำแนะนำให้กับ ชาวกรกฎเลยแล้วกัน ช่วงนี้ความสัมพันธ์มีเยอะเนาะ แบบ สองสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะมาก
อืม คำแนะนำก็ไปคุยกับเขาซะ นั่นแหละ เอาจริงๆ โบมองว่าเขาเองก็ไม่น่าจะให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละ ถ้าคุณอยากที่จะได้ คุณไม่มีวันได้จากจากจาก จากเขาในตอนนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขายังดูเป็นแปดดาบ ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือตัดสินใจที่เด็ดขาดได้ในตอนนี้เนาะ ก็ ต้องยอมรับแล้วกัน ถ้าจะอยู่ก็คืออยู่อย่างขาดทุน แต่ถ้าไม่อยากขาดทุนก็ต้องจบความสัมพันธ์นี้ออกมาก็แล้วกันค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไป ก็ให้ไปคุยกับเขาให้เรียบร้อย ให้รู้เรื่องนะคะ แต่ก็ขอชื่นชมว่ามีการ manage จัดการอารมณ์ตัวเอง แล้วก็วิธีเนี่ยถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆค่ะ เอาล่ะ โอเค ไปพบกับคนโสดต่อเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ
ค่ะ มาถึงในส่วนของคนโสดของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎคนโสดจ๋าเพิ่งไปเลิกราเจ็บช้ำน้ำใจมาจากใครผิดหวังเสียใจมาจากใครที่ เขาไม่ได้มีแค่เราหรือเปล่า นะคะ ช่วงนี้อยู่ในจุดที่คุณนะค่อนข้างที่จะปลงตกกับความรักเนาะ เอ่อ พยายามควบคุมความรู้สึกอารมณ์ความเสียใจ จบเพิ่งจะจบความสัมพันธ์นี้มาค่ะ รู้สึกว่า ใช่เลยมันต้องจบเนาะเพราะมันหาทางออกหาทางไปไม่ได้เลยอะ่ะคุณเจ็บปวดมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทั้งรักทั้งผูกพันแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ถึงจะเลิกลากันมา คุณก็ยังอะไรอาวรณ์นะ ยังเสียดายยัง มันผูกพันอะเนาะมันรักไปแล้วอะมันก็เป็นอะไรที่ จะให้มันตัดชึบขาดเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ชาวราศีกรกฎคนโสดก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ อยู่ในระยะทำใจอยู่ในระยะที่เจ็บปวดเศร้าซึมเสียใจ หม่นหมองแล้วก็มีอารมณ์ของการที่แบบไม่อยากทำอะไร มันไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอะไรเลยค่ะมันเหมือนทุกอย่างมันพังไปหมดเลยอะ ลุกขึ้นไปทำงานก็ทำงานเหมือนแบบทำงานไปงั้นงั้นนะกลับมาทำงานเหมือนเด็กอะทำให้ทำงานได้แค่เออโอเคงานเสร็จก็โอเคละ นะ ตอนนี้ไม่มี energy ของการแบบ มีพลังเลย ไหนดูซิ เขาก็ยังน่าจะติดต่อสื่อสารมานะคุณยังไม่ตัดขาดสามารถที่แบบเลิกลากันไปได้เลยทีเดียวหรอก ยังมีการพูดคุยกันอยู่อะ ไม่คุณก็เขาอะยังตัดกันไม่ได้พอตัดกันไม่ได้ก็ยังอะไรอาวรณ์ก็ยังมีส่งข้อความหากันมีอะไรหากันอยู่เสมออะ เออยังคงมีความหวังลึกๆแล้วอะ ถึงจะตัดกันไปแล้วแต่ก็ยังคงมีความหวังอะนะ มันเหมือน ก็ไม่อยากจะยังเหมือนแบบสิ่งนี้มันคงไม่จริงอ่ะฉันคงฝันไปอ่ะลึกๆเราก็อยากให้มันไม่ไม่ใช่เรื่องจริง ระวังนะจะเป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเรายัง อยากได้ความรักความอบอุ่นจากเขาอยู่นะเดี๋ยวดูซิว่า คุณจะทำยังไงต่อไปคะคนโสดชาวคนโสด อืม อืม อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวดูก่อนหนึ่งเม็ดหนึ่งถ้วยคืออะไร หนึ่งถ้วย ก็อาจจะพยายามเริ่มต้นใหม่แหละวางตัวใหม่ทำตัวใหม่ ทำตัวเป็นแบบ The Empress อะเป็นผู้หญิงที่สมควรเหมาะสมในสิ่งที่ควรจะทำพึงกระทำเราจะใช้ชีวิตยังไงเราไม่อยากเป็นมือที่สามเราอยากมีครอบครัวอบอุ่นรักเดียวใจเดียวมีครอบครัวอบอุ่นเหมือนชาวบ้านชาวเมือง เพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนแบบ แต่มันหนักมันเหนื่อยมากเลยเขาพยายามนะ คุณจะอดทนคุณจะดิ้นรนจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณก็จะทำมันคุณก็จะต่อสู้ไปเพื่อสิ่งที่มันจะสดใสกว่าดีกว่าแหละถึงมันจะยากเย็นแค่ไหนล่ะชาวราศีกรกฎคนโสดก็จะทำค่ะเพราะคุณมีเป้าหมายคุณอยากมีครอบครัวที่มัน คุณไม่อยากอยู่แบบนี้หรอก อืม นะไหนดูซิว่าแล้วเขาล่ะ จะทำยังไงล่ะเขาจะทำยังไงคะ เขาก็จะเริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็ไม่อยากเหนื่อยเนาะอืมเขาก็จะเริ่มต้นใหม่เขาก็ไม่อยากเหนื่อยเขาก็มองหาความสุขความมั่นคงเข้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะโอเคแหละ ปล่อยเราไป นะ อืม เขาจะปล่อยเราไปเขาให้เราเดินจากเขาไปแหละ ไม่เป็นไรเพราะว่า มัน อยู่อย่างนี้ไปเขาก็ไม่มีความสุขเหมือนกันคุณก็ไม่มีความสุขเขาก็ไม่สามารถทำให้ใครมีความสุขได้เลยจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ดังนั้นเขาก็ แน่นอนพอคุณเริ่มต้นใหม่เขาก็จะเริ่มต้นใหม่เช่นกันนะคะในให้คำแนะนำคนโสดหน่อยจ้าคำแนะนำหน่อย คำแนะนำอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเขาไม่ต้องการ นะคะ เนี่ยอย่ากลับไปร้องขออย่ากลับไปขออะไรจากเขาอีกเลยใช้ชีวิตของคุณไปคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหนไปใช้ชีวิตของคุณซะคุณอยากมีชีวิตแบบไหนมุ่งหน้าไปทางนั้นคุณอยากแบบขับรถไปเชียงใหม่คุณก็ขับรถไปเชียงใหม่ คุณแบบ อยากอยากไปเชียงใหม่นะอยากมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าคุณก็ยังยังกลับมาอยู่ที่กรุงเทพอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มันต้องสอดคล้องกันสิ่งที่คุณอยากนะสิ่งที่คุณอยากมีมันคืออะไรเป้าหมายคุณอยากมีความรักที่มั่นคงแต่เขาให้คุณไม่ได้ นะคุณก็ต้องไปหาใหม่นะคะ อยู่กับตัวเองก่อนค่ะอยู่กับตัวเองนิ่งๆก่อนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบแบบกลับไปหาเขานะไม่ว่าถ้าเกิดคุณมีอะไรต้องใช้สติ คิดไตร่ตรองให้ดีก่อน อย่าพึ่งรีบกลับไปหาเขาอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกรีบกลับไปหาเขานะคะกลับไปมันก็จะกลับไปวงโคจรเดิมๆแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อืม เนี่ย นะ เดินออกมาค่ะให้เดินออกมาไพ่แนะนำให้เดินออกมานะคะมันจะดีกว่านะถ้าเกิดเขาอะรักเราจริงอะเขาก็จะเลือกเราแหละไม่ใช่ว่าเขาจัดการไม่ได้มันจัดการได้อยู่ที่ว่าเขาจะจัดการหรือไม่จัดการนะสามเศร้าเนี่ยจริงๆนะคะ
ถูก
อ่ะมีเสียง support มา อ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับคนโสด เราไปต่อเรื่องการงานการเงินสุขภาพ การงานจ้า การงาน อู้ การงานช่วงนี้ถือว่า เออ มีโปรเจกต์เยอะนะคุณกำลังโอ้โห ไม่บางโปรเจกต์เนี่ยที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยคุณก็ได้ลงมือทำไปบ้างแล้วมีการที่แบบลงมือทำสร้างสรรค์สิ่งที่เออมีอะไรที่จะต้องทำบ้างโปรเจกต์นี้ต้องทำอันนี้คุณก็ได้หาความรู้ได้มองดูวิธีการขั้นตอนแล้วก็ได้เริ่มไปบ้างแล้วนะคะ แต่มันก็ยังไม่ได้เคลื่อนไปไหนมากมายแต่มันค่อยๆไปค่อยๆไปนะคะมีโปรเจกต์มีอะไรที่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคุณก็ช่วงนี้ไอเดียดีฟุ้งๆหน่อยนะช่วงนี้เป็นหัวครีเอทีฟมันก็จะมีไอเดียนั่นนู่นนี่อยากเริ่มต้นทำอันนั้นทำนี้ใหม่สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้ฉันควรจะทำอะไรดี ที่จะทำให้ได้เงินนะคะ นะแต่จะเริ่มอะไรใหม่มันก็ลังเลแหละถ้าคุณลังเลในการทำอะไรนะไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ปรึกษาคนพูดออกมาพูดหาคนช่วยนะคะสื่อสารให้คนรู้ว่าเออฉันอยากจะทำนี่เธอคิดเห็นยังไงเป็นยังไงบ้างฟังคนเยอะๆเราอาจจะได้ไอเดียกลับมานะคะแต่ไม่ต้องฟังแล้วเก็บมาทุกอย่างแต่ว่าฟังมามาปรับ ในปรับจูนในความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ต้องยึดหลักความเป็นตัวเองไว้อยู่นะคะเพราะเราเป็นคนที่มีไอเดียเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูก็ต้องชั่งใจด้วยเนาะ อืมไม่ใช่แบบว่าโอ้โหฟังปุ๊บแล้วก็เชื่อเขาหมดอ๋อเป็นไปไม่ได้หรอกเราก็ไม่ทำเลยนะคุณก็ต้อง โปรเจกต์หนึ่ง ถามก็ถามหลายๆคนฟังหลากหลายความคิดเห็นฟังคนที่เขาประสบความสำเร็จ นะ หนึ่งเหรียญ อ่า นะมีการเดินทางลองเดินทางออกไปถามคนปรึกษาคนเนี่ยมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรกว่าสามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้นะคะในเรื่องของการงาน อ่ะการงานก็ประมาณนี้ค่ะในส่วนของการเงิน อู้การเงินสิบเหรียญออกมาเลยนะ โอเคค่ะการเงินช่วงนี้โอ้โห เงินมา เงินคือด้วยความที่คุณน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะขยันอดทนแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องอะเหมือนแบบว่า ไม่เคยที่แบบว่าเออมีอารมณ์นู่นนี่นั่นแล้วไม่ทำอะแต่คุณนะขยันไม่ว่ามันจะเป็นยังไงจะดึกดื่นค่ำคืนก็ยังตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินอะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเพราะฉะนั้นเงินอะอาทิตย์เนี้ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์ได้มากเลยอูฟูอาฟ้าเลยนะจ๊ะชาลีออดอืมมีเงินเข้ามาหลากหลายทางเลยค่ะเป็นนักสู้ต่อสู้แล้วคุณก็จะได้เงินเดือนเงินสัปดาห์นี้ค่อนข้างโอเคเลยไปต่อที่สุขภาพค่ะ สุขภาพช่วงนี้โอ้ นะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตาเนาะ ทางด้านสายตาจะนะคะแล้วก็ อืม เรื่องอะไรอีกสี่เหรียญก็อาจจะสี่สี่ดาบช่วงนี้คุณอาจจะมีเหตุผลมีอะไรเยอะที่ต้องคิดต้องตัดสินใจก็อาจจะต้อง นะพิจารณาเยอะๆนิดนึงช่วงนี้คุณแบกรับอะไรเยอะดูแลสุขภาพคุณหน่อยสุขภาพไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณทำงานเยอะบางทีคุณไม่ balance เลยไพ่มันออกมาบอกว่าให้ balance ให้ความยุติธรรมกับสุขภาพหน่อยใช้มันเยอะก็ออกกำลังกายบ้างทานอาหารดีๆให้เหมาะสมเนี่ย ดี เอ็ม เพส มาเขาเป็นความอุดมสมบูรณ์เนาะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลเนี่ยไพ่มันสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันเลยสองเหรียญออกมาตรงกลางคุณต้องดูแลสุขภาพให้ความสมบูรณ์ให้ความมั่งคั่งกับมันนะคะดูแลสุขภาพให้ความยุติธรรมอย่าเอาแต่ใช้งานมันไม่งั้นเนี่ยก็จะเจ็บล้มหมอนนอนเสื่อได้เหมือนกันนะคะไพ่มันออกมาเตือนอ่ะโอเคค่ะสำหรับราศีกรกฎก็ประมาณนี้นะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย